ยังไงผู้อันเป็นพ,อพ่อผู้นี้เห็นคนติดตอ่อมาอยู่วันนี้เมื่อคืนเห็นเห็นอยู่เห็นที่ใช่เห็นบุญเห็นอยู่บุญ,บญลแล้วเพิ่นถามเจ้กกาอยู่บ่ถามถามว่าเพิ่ว่ามาอย่างมาอีกอวันน้ำคลองเงินน้ำพอนอีกทรัพฮะอีกวันน้ำคลองเงินน้ำพอนอีกทรัพ กาบสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสตสุขูสุคนมัวชูน,นประเทศือว่าตางประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องมาบุญวันตายอีกแล้วนะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเลยเมื่อนี้กาบ,บุญเดินทางมาหาทางน้องโมอ่าพาลูกไปขอท่านนะพี่น้องเลยเนาะกะบ,บผู้ว่าผลกลับมาแล้วดูโบพี่น้องเลยเนาะเพราะว่างานอ่าบุญแข็งเฮือกเป็นมือสุดท้ายมือนี้พี่น้องเลยแต่ว่าอ่าบุญถามเพิ่นมือนน้นเนาะ เพื่อนว่าเพิ่นจิกลับแต่มื่อวานกลับตอนคืนพี่น้องไงเนาะแต่บาบุญกะบบมั่นใจว่าเพิ่นจะมาหรือว่ายังมาทันมาพี่น้องไงเนาะมาแบบอ่ามาเบิ่งก้อนมาเนี่พอดีมีอ่าทั้งผู้ใหญ่ทั้งบาบุญเนี่ยเนีให้อนาซื้อเข่าซื้อน้ำมาให้เพื่อนเนาะแต่ว่าบาบุญบม่ได้ซื้อมาพี่น้องเลยวันนี้เพราะว่ามาย่านบ่พ่อเนาะทับมาพ่ออ่ามือไม่บาบุญจังไม่ซื้อมาให้เพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่าพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ กะมืาอนี่ชิมะเบิ่งก่อนมาเร็วหรือบ่พี่น้องเนาะหรือว่ายังอพาลูกอ่านั่งขอท่านหรือว่าตากยุงกันบ่เนาะพี่น้องเนะาะจังใดกะไปเบิ่งน้อกันพี่น้องเลยเนะาะกลับมาเร็วหรือบ่ปะพี่น้องเลยเนาะบรรยากาศตอนค่งขคมดุ้งแลงหัวลมออกเลยพี่น้องเลยเย็นเย็นพี่น้องเนาะมาพี่น้องเลยประตูอัดตมอมอยู่พี่น้องเลย โอ้มาแล้วพี่น้องเอ้เนาะนีหน่หนังเอื่มเตื่อมใส่ชุดเกา่าชุดเดิมพี่น้องกันมา้จะมาแต่โดนป๊อกด้ว่าจังไลยเนาะมามาอึ๊บปมาตุวคือเป็นอันโลง่ลงๆแปลกพี่น,น้องเลยเน,นาะอ้าวสาบายดีสาบายดีอ่าหากกมาบ่มาเมื่อนี่เอาคือว่าชิมาแต่อันอยังเมื่อวาน ถ้าบิง่งบุนเออ,<ะ>อเขาเสียงสซงเหือถ,ถ้าถ้าเบิ่งเป็นสซงเหือโดยอ๋อมาเว้นนี่บ่ดูห่างกมาหอ่อนอเลยห่างกมาห่อนเลยห่างกมาห่อนนี่โดยอ่านางรถอย่างมาอันน่ะเฮาอย่างมาแล้วเฮาเห็นรถพอเฮาบันทึกราก็จอดเอาเอืมเราไปหาบ,บอ่อโดยอ๋ออ๋อห่ออางกมาหอนแค่นี้โดยอ๋อ ได้ยังพลุงพลังมากเลยเนี่ยนั่นบอกกระสอบกระสอบนี่มาใช่เนี่ยนะอันน่ะตอนเขาของมอสดิเขาบอกมีกระเป๋าใส่เครื่องเขาก็เลยเสือเอาอืมอันหิวนี่บอกมาหน่อยโดยตอนมาอันจากอันอันอ่ามองบุญแขงเนื้อนะโดยหิวนี่มาเลยเขาใส่หลอฮะเขาใส่หลอดหลอใช่ไหมหลอดปลาอยู่เถิงอ๋อตอนไปนี่ชุกล่อไปนั่ บ่ตอนไปนะเขาอุ้มไปตอนมานะเขาใส่หล่อมาอ,อันผู้นี้เห็นบ่หรอ,อ,อ,อยู่อันทบทั้งทั้งเครื่องทั้งคนเลยหล่ออันที่ว่าอันเพิ่นนอนนั่งนะโด้วยอ๋อเป๊ะจะหันยู่มาโด้วยอ๋อคิดว่าอันตั้งอุดันด้านอันตั้งอุดปรุงมานะอืมอืม,อมเป็นยังไงหน้าตาเพิ่งเศร้าเลยบ่เฮขึ้นยังกัดอยู่นี่เอเอ

อันนี้ก็มาเบิ่งก่อนชุมเชียงฮะนะเมื้อนี้นะโดยอ่ามากับพอดีเพิ่อนทางกำลังมาพอดีพี่น้องเลยเพราะว่าบ่ได้มีอันโทรศัพท์ติดต่อกันเนาะโดยอืมเมื่อคืนนี่ก็นอนอยู่ในบ้านคือเก่าโดยอืมเพราะว่าเมื่อนั้นเจ้าว่าเจ้าชิมาตอนคืนมื้อสักเก้า่โดยแต่ว่า อันนั้นค่ะวัดใชิมาตอนกลางคืนแล้วผู้ใหญ่เพิ่งบอกว่าอืมประตองไปของเบิ่งดูเด็กหน่อยนี่ต้นมันนอนอยู่ดีก่อนมื่อื่นจังเมื่อบอกผู้ที่ว่าอันอยู่ในวัดนะโดยที่ได้เจ้าเก็บเครื่องเก็บของแล้วโดยเก็บเครื่องเก็บของเรียบร้อยเนาะอืมอ่ะมิเตะนี่เังไงาไว้มืนอ่า เราควรจะซื้อเของมาให้เพื่อน,น,อนอเราเนาะยังไม่ไมีใไรมาหาเราป่ะยังปู่ก็มีหลายคนอยู่เนาะถามว่าเพื่อนกลับมาหรือเปล่าเนาะเราเพควรจะบอกว่าเมื่อเช้านี้เขงเลี้งยงแม่ว่าแบบว่าเบาแซนมาเซนมาโดยเพื่อนว่าเพื่อนขนาดจะมาอ่าซื้อของมาให้แต่ว่ามาบาพอพ่อเนาะโดย ได้จะได้ขอคืนนเลเจ้าลายพวกอนณาเขาบไปช่วยห้ฮะ <_ tit ling> ได้ชงแสนได้ชงแสนเราก็ซื้อข้าวกินมัดอือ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 ยได้ชงแสนรวยอ่าแล้วก็อ่าซื้อขา้าว,วก,ก,ากินพร้อมรว<ด>ยอือข้ามานอนอยู่วัด,ดอันนั่นเองพวกกระโปงกระป๋องเนี่ยไม่ได้บ่ <_ tit ling> ได้ได้ สอบครึงขายเป็นเงินได้เท่าไหร่น่ยยังมาท่านคด้ายเอามาเหมียนอยู่เพื่อนเอามาพี่นำาา้นำเลยพี่กายมีเหวียดเขาไปซื้อกับทีดิปีนี่บ่มีโดยเท่าเช็ดอันเลี่ยงงานพวกเบียดเขาไปซื้อกับทีนะโดยเลี่ยงงานอ,อันนี้อันนี้อันเป็นท่านในเลี่ยงงานดิโดยอ่าเป็นยังอันเลืออีกมือนี่ขึ้นจุดท้ายเนาะโดย มืัอนี้เป็นมือชุดผ้า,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 ากินข้าวหรือไงนางยังยังบริสุทธิ์แต่ไปไปบริสุกินข้าวเลยแต่ไปบริสุกินข้าวเลยเอาเพคนกินยังจ้ะเอาให้กินขนมให้กินขนมขนมไข่ขนมไข่โดยอ๋ออ๋อ ให้กินขนมไข่เพิ่นนั่งแน่เนาะเพราะว่าต่อไปหกเดือนบอกคือหาเดือนหาเดือนนางได้แล้วพี่น้องจำมั่มียู่เมื่อนี้น่ะนอนนอนนี่บอ่ะโดยนอนในอตอนไปนี่ล็อกประตูไว้โดยคันบอลล็อกเลือกเื่องเข่งรัสเซียดิบอก Uh huh. มีตจรุ่ติบอยู่ในบ<ะ>่ข้าบาอหลอาขยันข้างรัสเซียตัวหัวกะมันกรบปุดีนี่ยอืออือ้อูนอนมองเก่าพี่น้อยนอนอ่ากระตุกข้างๆอันเก่าเนาะอืม <c oughs> หลังจากที่กลับมาขอทานพี่น้องเนาะอาไรคือไปหาคอแล้วก็เก็บกระโปะกระป๋องพร้อม พาลูกไปต่างยงุงเนาะอากาศมันก็เดิมเย็นเยน,เย,นเยนีบ่บอบอไปอีกแล้วหรอว่าบัดนี่มับุญเลยอ่าทำนี่ก็ไปอีกบอกไปอีกฮ้ยันคันเพื่อนบัมาสวยขับไปอีกเฮะยันเพื่อนคันเพื่อนบัมาสวยขก็ไปอีกไคมาชอยใครขันผู้ใหญ่เพื่อนบัวมาชวยขับไปอีกเอาคือคิดอย่างนั้น คือ<บ>คือคือคือชีถ่าใด้เพื่อนมาชอยอันอันฮะแต่ถ้าเอากขกะห้างเงินอยู่ดอกอ่าเพราะว่าอ่าเพื่อนกับเพื่อนชอยแบบว่าตลอดเลยโดยอ่าเราววานนี้เจ้าก็จะไปขอตลอดสี่ตลอดบ้านะอันน่ะไปผุนเขาก็ห้างกับป้องเบี้ยอ่ามันเป็นวันจะไปขอตลอดเลยโดย,อ,โดยอืม อันนี้คือเพิ่นซอยอ่าแต่ละคนเพิ่นซอยมากกับ่นอีตุนลูก,กเจ้านะโดยอ่หาหอย้าลูกอ่าไปกก็นตกล้ำลำบากให้ย,ยุ่งกัดอันน<ด>่ะโมเมนว่าอ่าอันนั้นเล<ด>ยเนาะแบบว่าเจ้าจ,าจิคิดว่าอ่ามีผู้ใหญ่มาซอยและอ่าบ่บ่เฮ็ดหยังแล้วก็ถ้าว่าบ่าบมีผู้ใหญ่มาซอยเจ้าสิไปขออีกกับโบเมีนเนาะอืมก็เฮาต้อง หาอนาเนี้ยเหตดพร้อมหาแนวหาขายพอได้เลี้ยงลูกกันแล้วเพราะว่าเพิ่นกันซวยได้เด็กหน่อยเนะยาะใ่ญยก็ได้คือสิ่งสำคัญเลยกับเพิ่อนอีต,ตนลูกเจ้าหนิเนอะแต่กับว่าอยากให้าพาลูกไปคอเนอะเอาะง่ายอยากให้พาลูกไปแบบนั้น พาไปคออาหานว่างไงเนาะไปนั่งคออาหยุ่งกันไปน้องมองมืดๆเด้เพราะว่าต้องคู้จักหานะโมเมนว่าสีอันเจ้าชิตาแต่ว่าเอ้าอ่าเพิ่มเพิ่มชอยเนาะเพราะว่าอันเพิ่มกะชอยได้เท่าที่เพิ่มชอยได้เนาะชอยดึงขาวดึงน้าม,มาันนะ ถ้าว่าเจ้าคิดจังซั่นนะ่ะคิดผิษนะอ่าถ้าคนมาซอยอย่างเดียวอว่าเฮาคิดเฮาเฮาคิดไปก่อนอ่าการนั้นแหลคิดคิดผิดถ้าถ้าเจ้าคิดแบบนี้นะเลยอ่าเพราะว <c oughs> ่ามื้อใดมื้อนึงเพิ่นบ่ซอยไนดะ้จัดเจ้าก็ต้องได้ก็ไปขอตลอดเฮาไปหาเก็บกระดาษล้วอ่าหาเก็บขอ,อ,อ,บของขายเลยอ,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 อืออ่าอ่าๆ อย่างไดกับผู้ไฮอันอนาอันพาลูกไปอันร่อนร่อนนั่นนเนาะไปคอพี่น้งองเลยเรห็นอย่างนั้อีนตอนผู้น้อยนี่เราอ่าสำหรับผู้ใหญ่นนะปใดเนาะเนาะเพราะว่าผู้ใหญ่นี่ใหญ่แล้วหุ่จักความเลยหุ่นจักเจ็บหุ่จักห่อนหุ่จักหนาวเลยตลอดผู้น,น,น้อยนี่แหลยกำลังเริ่มใหญ่เนาะ เมื่อนี้ท่านได้กินข่าวเพิ่นกันที่เพิ่นตั้งหมกินบอหรือว่าตั้งป้อนได้เพิ่นเพิ่นกินแล้วเพิ่งหาคันป้อนอยู่ในบุญนเห็นมันห้แต่เขาเสวะเส้าว่าเฮาตีลูกเขาก็เลยประกาศป้อนอืออืออือโดยโดยแเจจะไปนางขอนมีมีมีคนหาาจใจอยู่บอฮะช่วงแรกเขาเห็นแต่เอีนี่แหละ เขาป้อนหัวอีนี่แหละนั่นแหละคือเพิ่นอีตธิ์นิดน้อยโดยแต่เจ้าก็ยังคิดเอาอันนั้นลูกไปาหาคอบาตนี้เด้ดอโดยเพราะว่าเพิ่นเห็นสงสารเล็กน้อยนั่นแหละโด้วยที่ดวด่าเพิ่นเอาเงินให้ายเพราะว่าชวนไลน์ไปคออยู่ในงานนี่ตำรวจเป็นกระไลนะพี่น้องเลยเนาะเป็นกำรวจยามให้มี าภาพแบบไปขอทานเนะาะมันอมองแนละ้วมันกันบบดีคือว่าเนี่ยเพราะว่าเขาหนึงมากอะคนบริพิการเนาะคนบริพิการเอาง,ง่ายๆคนอันนันเป็นลํบบากของฮขก็มีหลายนะอันที่แบบขากุดแขงขา,ายุคเจนตัวอย่างอยู่ฝั่งไทยเพิ่นสูดีนะ แขนช่วง,งเกิดบ่มีเป็นกายังสามารถช่วยเลื้ตัวเองได้เห็นในคลิปเห็นใน YouTube อยู่ยังเห็นอยู่บ่เห็นเนเพายังชูมาได้เลี้ยงตัวเองได้หหางกินกุ้มอ่ะเพิ่นไม่ได้ไปขอทานเลยน้อน้อมาเป็นเกง่งเล่นอยู่พี่น้องไง หักไปยุพุทนอยู่พระไห่หวะดิเจริญเป็นพระไห่เนาะนี่เนี่ยเวลาเวลาอันพาออกมากันนงงัง่งงอ่อมที่ไหมมันวะอันอันซิงที่ว่าเหตุให้เจ้าไปขอ,อย้อนยังอ่ะเ้าอยากหาเงินอานาเมียนตอนเวลายีนยเป็นไข่ เงินตัวเพิ่นมอบให้ตอนอากาศเหลือ,ลอยังเหลื้อปลายตอนนี้บ่ดูตอนเพิ่นมอบให้ตอนนั้นดีอตอนบอตอนบ่าวแสนหมอบให้ตอนตอนัน้นโดยเก็บไปอยู่โดยัยดดงเหลื้อปลายเขาก็เลยจำเป็นได้ไปเขาก็จกออกน้ำได้จกออกน้ำสามแสนโดยเรียกไ,ไปคอ แต่แต่แตอันอัน,อนปีที่แล้วนี่บุมีผู้นี่นี่บฏิขอบวกะออแล้ววันนี้วันนี้เหตุนในได้คือกะคือกะขอจำจำเงนินเงินตัวเธอแปลกยังเรือชาวพันจำเป็นต้องได้เหตเอ,อตอนเมื่ออที่ว่าออกจากห้องมอห้องโดยเดงเงินอยู่ชาวพันโดย,โดย ็เลยแบบว่าเนี่ยไปใส่บเห็นน่ะเลยก็เลยตัดสินใจไปชื่อโอมานั่งโดยขอบันนี้โดยอืออืออือด้วยเนาะกขมีแตอ่าคอยหาคอยเป็นคอยไปนะบันนี้อ่าจะพาลูกไปขออีกบันนี้เนาะโดยชนเพื่อนอ่าไปนั่งยุงกัดแกลียบยุ้งเนี่ยเนาะ เ็กน้อยกำลังใหญ้พี่น้องเลยอ,ลอือถูกกินบุเก็งไปเลยนะเนาะพอเขาลืมมะกะลิงอยู่เพิ่นเขาลืมของหลินในเพิ่นแลาซืมม้อมะกะลิงอันหนึ่งเลย<ๆ><ๆ>มาเดามาลืม,ม อืออืออือรวยม่นี่มาเบื้องก่อนว่าย่างะยังไม่ทันมาก็เลยยังบม่ได้ชื่อยังมาให้เพราะว่ามีพี่ใหญ,ญ่เป็นฝากเงินมาให้ชื่ออยู่แต่ว่ายังบม่ได้ชื่อมาเอาไว้มือนาพูนดนะอ่าข่าวมาใหม่เท้ออ่าระวังนี่ก็ยังไม่ได้ไปใช่หรือเปล่าเมื่ออื่นนี่เขาก็ได้อยู่ ระหว่างมาอยู่นี่คิดคิดอ,อันอันดับแรกว่าจะมีอย่างเห็บช่วงนี้ไปหาคุจิรอหาคุจิรอโดยคุชิวเท่าไรคัมพานเนามันยังมีอยู่บ่ยังมีอยู่คุดไปขายใช่ไหมเอาห้าหลอกขายแถวหงเย็นได้รวยแหละอ๋อคือยางยางหล่อขายโดยเราถีบกระตีนแตกอเลยโดยก็คือหาหาคุจิรอโดยขายวานนี้ ดูโอเคใชนเนาะอ่าไปสามมื้อนี่มามื้อนี้ยังมัท่านจะมีอ่าของมาให้เนอะเอาไว้มือมืออื่นหรือมือฮือเนาะเดี๋ยวชื่อื่อเข่ามาใหา้ดูอ่าชื่อื่อมามื้อนี้ก็อ่ายันบกพ่อพี่น้องะเลยเพราะว่าอ่าก็เลยดมาได้ชื่อยังมาได้ชื่อยังมื้อนี้อ่าไม่อยากนอนบ่ปวดหน่อย อยากนอนไหมนางผู้หญิ่งแคเนาะเมนบ่โดยชื่อนี่ไหนนั่นลืมเลยหนองมนชื่อน้องมนโดยเจ้าไหนชื่อโมโมมนเห็นลูกลูกผูดนับบิดน่ับประมาอยู่ไหนบ่อยู่นระเม่นเป็นบันทิตห่อรดอกั่ะอาให้เราเลี้ยงเต้ยังแดงๆบ่เปิดเลยบอกมาบ่ติดเลยโดย ยังไผูกันเป็นพ่อพู้นี้เนติดต่อมาอยู่วันนี้เมื่อคืนเห็นอยู่ใช่เห็นบุญเห็นยู่บุญแล้วเพิ่ถามเจ้าอยู่บ่ถามถามว่าเ่มามยังมาห้างนั่นเลยเหรอเอาเอาเอะเออเออเบอเออเออเนนเอเองเอินอ้เออเอีกบอเเอเอเเออออ โดยสับเขาพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นเห็นเพิ่นยังมาขอเงินเจ้าอีกดูเลยอ๋อข้าวบวมีมาสื่กินแบบจีโดยคันเข่าเอาห้เข่ากรบ่วงเงินสื่อค่ะโดยถ้าวตอข้าวบวมเพิ่นก็ยังมากล้ามาขอน้ำนาะ้องโดย อ้าลูกคนไทยนะพี่น้องเลยโอเคจากนี้ครับมาเริ่มวันนี้เนาะอันออื่นเนาะชื่ออันนาเข่ามาให้เลยมาดีเป็นฝักเป็นม้ชื่อเข่าพี่น้องเลยมานี่มานี่ก่อนเป็นกระหางม้าพอดีเนาะกระหังกระตั้งเี่น้อเลยเลยอ่ะเอาไม้มาก่อนนะลูกเป็นไทยนะมาได้ชื่ออย่างมาามาบุญแต่มาแบบเข่าอัเชียงมาอื่นพูดเลยชื่อเข่าชื่ออันนา นาะป้าสักสบายดีเด้อโดยโดยมีอยู่ว่าเงินฉุดอันนันมือนึ่กะอึเอามุดคักไปอ๋อเนาะอ๋อเดี๋ยวหาเงินให้กคอนจันอ่าซะไปซื้อกินโดยอ่าคิดชันเนาะลูไข่เลยหาซื้อเนอันนี้ว่าดูกกินเด้อโดยโดยป้าได้อเดี๋ยวดูไข่โอ้โหลมออกเริ่ม อ้แล้วพี่น้องเลยบ้านเลยฮ่าตุ๊บอ่ะเดี๋ยวมาไม่พี่น้องเลยวันนี้อ่าเป็นก่อนอ่าอย่างหลังมา,าพ,พ,พ,พ่อพี่น้องเลยก็มากับพ่อพอดีพี่น้องเนาะกำลังกำลังมาพี่น้องเลยโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางก่อนพี่น้องเลยขำเมืดอีกแล้วพี่น้องเนาะหัวลมออกมืดไวเลยพี่น้องเลยอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบบนขอบคุณอทางแฟนพี่น้องด้วยเอฟซีเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับส้มพี่น้องเลยสำหรับวันนี้ ไปก่อนพี่น้องเลยสบายดีแ้วสวัสดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุนพี่น้องสบายดีปะ่ะพี่น้องเนาะ